อ๋อสบายดีพี่น้องปองปายเบ้อสุผู้สุคนเนาะอ่าพอกันนี่แหละกับน้องนัดพอวันแม่น้อยพี่น้องอ่า
แล้วไว้ต้องหน่อยเติบเนาะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังมารีวิวต่อเฮือนซะก่อนพี่น้อง วันนี้ สร้างเพิ่นพักเที่ยงบ่ได้ก่อได้ส่ำนี้พี่น้องนะ หลายๆเติบพี่น้องอ่าแม่น้อย
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เออ <coughs> มานี่
บ่พอหยังแน่นี่
ได้ บ่พอปูนเนี่ย
มาซื้อ
อืม
หลายบ่ซื้อมานี่
เดี๋ยวให้แม่น้อยให้แม่น้อยไปสั่ง ไปสั่งปูนให้นะ
สั่งปูนเพิ่นพี่น้องมันบ่พอ
เออ สั่งไว้อีกตันหนึ่งก็ได้
หนึ่งต้นบ่
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
สั่งอีกหนึ่งต้นเนาะ
อืม
สั่งในห้างเบียดใกล้นี่เนาะ
แม่นแหละแม่นแหละเดี๋ยวเพิ่นเขียนบิลเขียนหยังมาแต่ปูนก็ยังเหลือยังเหลือสอบเดียวพี่น้อง
มาส่ง ไว้อะไรฮอดตันเลยพี่น้องนะ
ปูนยังเหลือสอบเดียว อืม
ร้องเพลงให้ในคราวนึง
เป็นหยังดอก เฮ้ยได้แล้วได้แล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คนน้อยหนึ่งก็ได้
นี่ ไล่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ดีถาปูนมา
ใส่ฮอดปีเลยโอ้ยไวเติบเลยสั่ง
อืม ไว้แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ดีแล้วแล้วก็มีแต่สิเทคานพี่น้อง ก่ออ้อมแล้วก็สิเทคานเทคานเอ็นนี่เด้คานเอ็นพี่น้อง
งามเนาะอันนี้
จังไว้ อ่า
ไม้แดงอะไรเนี่ยมันงามไม้แดง
ไม่ได้คานเทคานเอ็นตอนแรกก็เทคานเอ็นพี่น้องอืมเพราะว่าปูนเทคานเอ็นเฮามีอยู่ปูนปูนแดงเหลืออยู่
ขาดแต่ขี้ดินอย่างเดียวเลยเนาะคำมีดินน่ะสิแล้วไว้อยู่นี่มีขี้ดิน
อ่า อืม
บ่มีเขา
ยังถ่าได้ดินมา
จกดิน
อืม ไปโอเคไปสั่งปูนให้เพิ่นเจ้าน่ะ
ไปไปสั่งเนาะให้เด้อเดี๋ยวรถเขาก็มาส่งดอก
อืม อืม แม่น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 
ไปสั่งให้ก่อนพี่น้อง
อืม
สั่งซีมังอะไร
ซีมังกับปูนก็คือกันน่ะเนาะ
อันเดียวกันอะไร
อืม
ซีมังกับปูนอันเดียวกันอะไร
ไป ให้เพิ่นนี่มาส่งเด้อ
ฮะ
โอให้เพิ่นนี่มาส่งเด้อปูนนั่นน่ะ โอเคโอเค เริ่มรอบแรกเลยพี่น้องเอ้ย
สาวอ้นก็ฮอดแล้วพี่น้องกับ
สบายดี พี่น้องวันนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วบ้านไอโอน
อันอันนั้นกับสาวน้อมพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดไวขนาดไหน
ไปเช่าคนเดียวเลย
บ่ไหวเลยโอนเนาะสองชั่วโมงครึ่ง
<laughs> ป๊าดตัวเขาคือขับอันนั้นขับซ่าแท้
ออกบ่ายโมงครึ่งอ๋อฮอสองสองโมงสามโมงครึ่ง
ออกบ่ายโมง สามชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่ง
รถติดบ่
บ่บ่
อ้าว
แล้วครับซา
โอ้
สบายดีกล้องแน่น้องลุง
นางลงคนน่ารัก
สบายเด้อ น้องลุงคนน่ารักพี่น้อง
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่วันนี้
พี่น้องมายาม
เข้าตอนเช้าแต่แรก
เพิ่นเข้าแต่คาบเช้าเนาะ
แม่น้อยพ่อวันได้มาเนี่ยนะ
สาวน้อมมายามหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
มายามเพื่อนอีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดกับข้าวพาแซ่บพาแซ่บเพิ่นสิ
เดี๋ยวเราก็ไปตลาดกัน
ไป
ไปตลาดแลงเนาะจักหน่อยเนาะ หาของกินของอยากกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้องสาวน้องกับชิโฮมเงินมาซื้อดินข้างไอโอนทำมันแล้วซะเนี่ย <laughs> มาอยู่พี่เลย
มาอยู่พี่แม่น้อมมาแม่น้อม ซื้อข้างๆนี่นะอยู่ร่วมกันนี่
แม่นแหละ
เอาคนละซ่องอยู่ซ่องอยู่ใกล้ๆกันนี่ <laughs> ซ่องแม่เลี้ยงเดี่ยวซ่องสาวน้อมพาแซ่บ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดฮอดขั้นนี่นะเพิ่นคั่นห้องอะไรจ้ะพี่น้อง
บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อกันแล้วแหล้วก่อนนะ
แม่น้อยไปสั่งอืมซีมังมายังบ่ทัน มาส่งอยู่ในซีมังอะ ปานนี้พี่น้องเอ้ย ทางจนพักผ่อนนั่นน่ะ
ยังสิท่าดินอยู่พี่น้องเอ้ยดินเพิ่นก็บ่จกยามนี่ก็บ่ยามแล้งบ่
แม่นมันต้องขาดินอีกได้นี่
ยามเดือนสิบเอ็ดเพิ่นละจก
แม่น
เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบอยู่แล้วล่ะใบจกอะ
ลุงเฮือนสิแล้วเด้อลุงเอ้ย
ดีใจ
เห็นหลังคาเลยบ่ดีใจบ่ลุง ฮะ
แต่ว่านี่พันถม
ยังบ่แล้วเนาะ
มันบ่มีดินเด้อซะเนาะ
หาก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
ยังหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังส่วนหลายพี่น้องเอ้ยเพดานนี่น่าจะเรียกยังจัก
ยังอีก พอวันก็อยู่พูนพูนเจาะเสาให้สร้างอยู่พี่น้อง พอวันกับ มัดเหล็กอยู่พี่น้องซอยสร้างพี่น้อง ยิบซอยสร้างได้พี่น้องเอ้ย เป็นลูกมือสร้าง
พอวันกะพอวันกะ พี่น้องพอวันกะพอวันกะพอวันกะ
<laughs> พอวันสบายดีกล้องหน่อย
แม่ตาย
เอาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แม่ตายเจ้าของบ้านซะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ตายแล้วเพิ่นสิได้ขึ้นบ้านตาบอดซะแล้วเนาะ
เรียกเรื่องอย่างเลย
สบายเนาะวันนี้เนาะประตูหัวก็สบายละ
เออมันจัง ง่ายเด้
แม่มันจะบ่ได้เวิ้งพี่น้องเลย
นี่ก็อ้อมย่างอ้อมเจาะหัวเลยนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
เพราะว่าเขาเที่ยวเที่ยวสู่มือเนาะ
งานสาวว่าแม่แม่หลังใหญ่ไม่ได้หลังน้อยนะพี่น้อง
มือหนึ่งนะ
พัดเล็กบ่น่ะบ่
ได้อยู่บนนอนตรงตู้
เพิ่นก็เป็นลูกมือสร้างนะพี่น้องเด้อพอวันกะ
มาเบิ่งแล้วแม่
ฮะ
พอหวานกำลังตัดเล็กพี่น้องเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
พี่ก้อยเขาบ่ได้
ซอยสร้างจ้ะพี่น้อง คั่นห้องเรียบร้อยแล้วจังจ้ะ แม่น้อยก็ไปอันสั่งที่มั่งมา ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเพราะว่า วงกบงามๆนะอ้น งามบ่วงกบใหญ่ฮะ งามได้ข่อยว่า ไม้แดงอีกโอ้ยไม้อย่างดี
เอ้ยงามราคาเลยเนี่ย
งามราคาวันนี้พอวันว่า
งามราคางามราคา
งามราคางามราคาเพิ่นว่าพี่น้อง
งามผู้เลือกไปไปเลือกเอา
ฮะ
งามผู้ไปเลือก
เราเลือกเองได้แหละ เลือกเองเลยเนาะ ลองลงเลย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่ง อยู่ไสบัดนี้
ได้ คือที่มันเดือดแน่ แม่คุณเรา ถมลงมา
โอ้
อ๋อ
กันเจือนน่ะนะว่า
มาเฮ็ดอยู่ชัดเจนอยู่
ทรายทั้งนั้นเลยเขาใส่เฮือ
ตะวันนะนะ
ในสวรรค์น่ะ
เอาเฮ็ดออกไปหาสิบแปดหกสิบแปดไหน
เขาขยายออกมาเด้มันมีแต่ขี้ดินทรายเราเว้าฮะ
เอาถมถอเอา
ไปเอาขี้ ทรายบ่ไหวเนาะอ้นเนาะ
ว่ารถทรายรถละพันบาทถูก
บ่ไหวดอก
รถละพันกว่าบาท
รถหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเออ
เอาทรายมาลงนี่
บ่ไหวดอกผู้ใด
ไว้ไว้
เงินบ่พอติทรายมันฟ้าตัวมันหนักเด้พี่น้องเอ้ย หนักได้ มันแพงเนาะทรายอยู่นี่นะ
เออ อ่าไปด้วยเนาะ
แพงแพงไอ้เป็ดไอ้แพงแพง สั่ง
อาชีพล้อครับ
ก่อก่อก่อพี่น้องเขากำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังก่อเด้อจ้า
อาชีพล้อเอา
สิบล้ออันพ่ออยู่บ่ห้องนั่งสิบล้อเนี่ย
ถามให้หัวหน้าว่าอันติดต่อสิบล้อเบิ่ง
บ่ไอ้เป็ดพ่อบ่ ไปซื้อเองเหรอบ่
ตามรถเลย
สามรถไปซื้อเองเหรอมันสิพ่อจะบ่สามรถ
ซื้อเออซื้อเองยังซื้อแต่แบบเขาจ้างรถไปซื้อ
สามรถพ่อบ่แหละ
เออพอ สิบล้อเนาะ
เอา บ่ว่าสามรถสิพ่อนี่
อืม เขาบ่เขาบ่ได้
มันสิบ่เป็นห้า ห้องละรถบ่
เอามองสิบล้อไปดิ
น้องลุง
ค่ารถ ค่ารถอันหกสี่แสนนี่
<laughs> สี่แสนบ่รถหนึ่งฮะ
ซื้อเอา เอาจะสิบห้าเม็ดก้อนนี่ รถหนึ่งนะ
ต่างข้าวก็หอดเจ้าของเพื่อนเลย
สร้างอยากเร่งมือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขาดดินเดียวนี่ฮะ มันบ่มีดินเนี่ย
งานเฮ็ด หมดแล้วก็จะเฮ็ดก็จะเฮ็ดให้
ใจเย็นๆพักก่อนก็ได
ก็จะเออ้
สบเมื่อยแถวบ่
ก็จะเฮ็ดให้แล้วมันแล้ว
พักช่วงก็ได้ดอก
อยาก ใจเย็นๆสร้างเอ้ย
ค่าสร้างหาได้อยู่ดอกค่าสร้างงาน
บ่แม่นดอก
<laughs>
แล้วมันขาช่วงมันกี่ข้าง
อันนั้นน่ะติมันถาแต่แต่ดินนั่นแหละมันยากนำแต่ดินมันบ่มีเลยได้
เอากันนะ เออเอาเลย
เขาบ่จกเลยมันยามฝนเนาะช่วงยามฝน
เอาก้อแล้วก็เทป ก้อแรกโบกแล้วก่อน
ฮะ
ว่าก้อแรกโบกแล้วก่อนแล้วก็เทพื้น
เออก่อแล้วโบกแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วจังเทพื้นซื้อ พอวันตอกแปลกๆปึ้งๆพุ่นนะพี่น้อง
อย่าเฮ็ดลูกจังหน่อยตกลูก
อ๋อ
ทายอ้อมไปที่ทายอ้อมอ้อมไปนอก
ก็อ้อมๆและเขายืนอัน ยืนคุยกันเรื่องดินเรื่องดอนอยู่พี่น้องไง สร้างเพิ่นก็อยากเร่งให้อัน ถมดินได้ไว เพราะว่า งานเพิ่นสิแล้วได้งานก่องานหยังเนี่ย ขาดดินอย่างเดียวนะพี่น้อง วัน ก็สวยมือสร้างนะจ๊ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยพ่อหวัน ที เค เอส ในเด้อจ้าน้องลุงคนน่ารัก สาวนอมพาแซบลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว บ๊ายบายเด้อจ้าคลิปนี้พี่น้อง